ไม่เหมือนนั่งตรงนี้ป่ะ
คนใจร้ายหลังจะโดนคำสาปแต่แล้วที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจน
ไปแอบถ่าย
ร้องดังๆเร็ว
ตำรวจคนเดินเข้ามา
ไม่เป็น
ไม่รู้เพลงใครแต่พระเอกมิวสิกหล่อ เขาบอกไม่รู้เพลงใครแต่พระเอกมิวสิกหล่อด้วย
เขาบอกพระเอก MV รอ
ก็เป็นพอนะหาให้ทองกันลัน
ไปแอบถ่าย
โดนดัก
ไม่แสงกันเยอะ
เดี๋ยวขอทุกฝ่าย standby นะครับอีก 5 นาทีเราจะ
อะไรคะ
เริ่มทำการแข่งขันนะครับขอทุกฝ่ายเข้า
อะไรบอก ขอให้ต้นสน
standby ด้วยครับภายใน 5 นาทีนะครับ
นี่เขาไปออกเพลงใหม่ทุกคนตกใจหมดคิดว่านึกว่าแก
นี่หนูจะบอกให้ตีเอาเพลงคุณแล้วคุณไปร้องด้วยเวลาไปงานอ่ะ
หรอ
<laughs>
ยังไงท่อนนี้จะเริ่ม พี่ แกก็บอกให้พี่เดินไปถ่ายให้หน่อยสิ
พี่เรียกแกมาใกล้ๆเลย
เอาใกล้ๆอย่างเงี้ย
จริงๆน้องน่าจะมายืนตรงนี้สัก
ออนจะได้คนเดียวเด่นเลยนะออนได้คนเดียวเลยนะได้
ฮะ
ได้คนเดียว
คนเดียวเลยนะภาพชัด
ออนเดินไปเลย
ไม่อยากเดิน เดี๋ยวแกงจำหน้าได้อะ
อ้าว
โอแค่นี้ยังจำไม่ได้อีกก็เกินไปแล
อะไร
เฮ้ย
อ่ะ
้ว
เนี่ย
คืออะไรนี่เป็นการปฏิเสธแบบฟังไม่ขึ้นนะแบบนี้อ่ะ
ออน ออนออนออนเรียกมานี่ออนออนเรียกมา
ฮะ
เขาอุตส่าห์จีบแก๊งนางฟ้า
ให้ออนเรียก
เออ
เออนี่ฟินนะแกงนางฟ้า
เออแก๊งนางฟ้าเขาจีบแก๊งนางฟ้านะ
ฟินฟินฟิน
เออ
นิดนึงก็จะฟินเหรอ
แหวนนั้นยังอยู่ป่ะที่เขาให้อ่ะ
แก๊งนางฟ้า
แหวนเก็บไว้เปล่า
หรือเขาคืนไปแล้ว
ให้
เพนกวินเพนกวินมา
เขาเรียกคืนไปยัง
เอาเพลงแกล้งแล้วอ่ะ
ยังยังไม่เลิก
เขาเรียกคืน
ไอเนี่ยเส้นขนานเหรอ
กัน
เส้นขนานเหรอ
เดี๋ยวนะถ้าถอด
อุ้ยอีก
ปฏิหารหรือเส้นขนาน
เมื่อไหร่นี่ก็คือแบบว่าเปลี่ยนละ
เรากรีดได้ไหมอะเราอยากกรีด
รูปอะเหรอไม่รู้เลยถ่ายไม่ค่อยเป็น
ก็กรี๊ดไปดิ
เจอกันนาน
เราฟิน
ชอบ เส้นขนาด
แต่ชอบแสงแบบนี้อ่ะเนาะ
หนานกันนะ
ชอบเลย สวยดี
เออพี่เอาชัดๆเลยนะพี่เอาหล่อๆเลย
เอารอถ่ายเลยเออ
แกหันมาหน่อย
เปล่าเออถ่าย
ไป
แกงส้ม
ถ่ายรูปหน่อย
เออ
โอ้
แกงนั่นแหละ แกงนั่นแหละบอกหน่อย
ถ่ายแกน่ะ ถ่าย
ถ่ายแกง
เขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาถ่ายใครเนาะ
ทำไมจะไม่รู้ เออ <laughs> น่ารัก
พี่ถ่ายใครอะ เขาถ่ายทุกมุมเลยอะ
เป็นงานมากตอนนี้ จะไปถ่ายใกล้
โอ้เป็นเส้นขนานที่สัญญา จะไม่อยู่ห่างไกล ใจฉันอยู่กับเธอ ยังรักอยู่ทุกลมหายใจ
ขอเดินตามเธอจากนี้
เขามีเพลงให้แล้วเหรอความรักสวยงามเสมอ
แกรู้ว่า
ออมถ่ายออม
เขาถ่ายแกหรือว่าเขาจะถ่ายแก
พรุ่งนี้เวลา
สัญญา
10หรอ รู้สายไป
ทุกฝ่ายเข้าที่นะครับ
เช้าเหรอ
หายใจ
นักเรียนเข้ารถนะครับ
ที่อ่อนล้า
ทีมกล้องครับ พร้อมไหม
เรื่อยไป